เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Mazda ครับปี 2004 สวยใสปิ๊งเลย พร้อมใช้งานเลยครับรถเดิมๆรถบ้าน สภาพดีเจ้าของดูแลไว้อย่างดีครับเครื่อง 1,600 ซีซีเกียร์ออโต้ แอร์วิทยุแม็กติดพร้อมใช้งานครบทุกอย่างนะครับมีกล้องหน้ากล้องหลังจอ Android ด้วย แม็กหล่อๆยางดอกดีใช้ได้ยาวๆครับช่วงล่างดี พวงมาลัย power ภาษี 67 นะครับใช้กันยาวๆเป็นปีหน้าค่อยต่อกันใหม่ รถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องซ่อมสภาพพร้อมเอาไปใช้งานกันได้เลยกับราคาสุดคุ้มเพียง 55,000 บาทนะครับรถสภาพดีพร้อมใช้งานห้องโดยสารก็สะอาด เบาะผ้าเดิมๆไม่ขาดไม่โทรมครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมีมาให้เลือกซื้อประจำเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ห้องเครื่องสะอาดครับบอดี้เดิมๆไม่มีรอยชนหนัก มีกล้องถอยมีจอด้วยครับเครื่องเล่นเสียง ปี 2004 ครับพร้อมใช้ได้เลยไม่ต้องซ่อม 55,000 บาทเท่านั้นราคาคุ้มๆท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ